นี่เห็นทะเล ตั๋วขึ้นรถ บัส คนเยอะมาก เขาว่ายอาบแดดกัน แดด เออใช่ จับปลาดาวได้นะ จับปลาดาว อืมแล้วค่ะกำลังจะไปกรุงเทพนะคะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ จะมาขึ้นเครื่องบินไปกระบี่ ตอนเจ็ดโมงห้าสิบนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่กระบี่นะคะ เจ็ดโมงห้าสิบนะคะ กระบี่บางกอกแอร์เวย์ gate เอ เจ็ด มาแล้วบางกอกแอร์เวย์ได้กาแฟมาหนึ่งแก้ว นี่ข้าวต้มมัด อันนี้เป็นมัฟฟินเลมอนนะคะ แล้วก็แซนด์วิช นี่อยู่เท่าไหร่ ขึ้นเครื่อง บัสเกตเหมือนเดิมค่ะ อืม นี่เห็นทะเลเลยใกล้ถึงแล้วค่ะ อีกประมาณยี่สิบนาที นี่ท่าอากาศยานกระบี่นะคะทำใหม่นะเราไม่เคยมา นี่ทางออก เมืองรถบัสเข้าเมือง มีป้ายบอกว่ารถบัสเข้าเมืองนะคะ มองไม่เห็นนะ ไม่เห็นเนี่ยมีป้ายบอกตรงนี้ตรงประตูสิบห้านะคะ ตั๋วขึ้นรถ บัสไปอ่าวนางนะคะร้อยห้าสิบบาท ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ลมแรงอยู่นะ คันคัน คันย้วยย้วยเลย โอ้ยหิวนี่เป็นบริเวณล็อบบี้นะคะ คนเยอะมากอันต้นตรงไปตรงนั้นจะเป็น สระว่ายน้ำ คนนอนอาบแดดเยอะมาก นี่ได้ได้ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปได้อัพ อัปเกรดเป็นสระว่ายน้ำวิวสระว่ายน้ำนะ เนี่ยค่ะสามสองศูนย์แปด ยาวเข้ามาแล้ว เราจะ room tour นะคะ ห้องน้ำอ๋อแล้วห้องอาบน้ำเราเหรออ๋ออยู่นี่ ห้องอาบน้ำอยู่นี่ เป็นแบบนี้ อ๋อโอเค shower อันนี้ที่แขวนผ้า ตู้เย็น ไม่มีอะไรตู้เย็น ห้องก็โอเคนะ มีเตียงนอนนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นตรงนี้ตรงหน้าต่าง แล้วก็มีกระจก แล้วก็มีคนว่ายน้ำเต็มเลย เราได้วิวสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปค่อยไปตอนเย็น เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวัน เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวหน้าข้างหน้า หน้าลงแถวด้านหน้านะ มีร้านอาหารเยอะอยู่ คนเยอะนะคะ แดดร้อน อากาศดี เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเราจะไปทำพายเรือคายักพายเรือคายักนะคะ เดี๋ยวเขามารับที่โรงแรม จ่ายไปหกร้อยห้าสิบบาท ที่อ่าวท่าเลน ดูสิ คนเยอะมากอะ เขาว่าอาบแดดกันอะ ดูสิเขาอาบแดดกัน อันนี้เดินเลี้ยวซ้ายมานะคะ จากซอยเข้าโรงแรม ก็มีร้านอาหารให้กินอยู่นะ แต่มันจะกินอะไรอ่ะ มีข้าวผัดแล้วน้ำแตงโมปั่นห้าสิบบาท ข้าวผัดต้มยำทะเล พักตรงนี้ Holiday Style ตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เดินมากินข้าวตรงนั้น ตรงนี้ที่เป็นซุ้มนะ ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ทางเข้าอยู่ใกล้ๆหอย สั่งรอเขามารับไปพายเรือคายักนะคะ เนี่ยมีแต่ฝรั่งนะ ไม่ค่อยมีคนไทย คนไทยก็คือ เป็นพวกแบบว่าคนขายของอะไรเงี้ยนะ จะเป็นคนไทย <coughs> อุ้ย <laughs> ไปตรงไหนก็เจอแต่คนอาบแดด นั่นร้านกาแฟนะ ทองหยิบทองหยอดคาเฟ่ เดินมานี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพามาอีกทีนะคะ อ๋อ นี่ไงมีคาเฟ่เมซอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟ อันนี้เราทำ อันนี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นอ่าวนางแลนด์มาร์ค night market นะคะ ใกล้จะถึงเซเว่นละ จากอเมซอนสองร้อยหกสิบเมตร แถวนี้แหละ เราจะไปซื้อของนิดนึง อันนี้นั่งรอ เขามารับนะคะ มีถุงเหลืองๆอย่างงี้ กันน้ำมาถุงกันน้ำ นี่ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ แดดแรงมาก แล้วเขาก็ตากแดดกันเมามัน เราร้อนมากเลยนะ เดินแป๊บเดียว ตัวแดงเลย เดี๋ยวเราไปยืนดู สระว่ายน้ำตรงนี้ มันก็มีแค่ตรงนี้แหละนะ อันนี้เป็นทางเดินไปข้างหลัง มีที่นั่งเล่นนะคะ มีที่นั่งเล่น อ้าวนั่งรถสองแถว นั่งรถสองแถวไปแล้วนะคะ อันนี้โรงแรมเรา อันนี้เดี๋ยวรอลงเรือนะคะ
โอเค follow me this way.
ขอถ่ายวิดีโอนะ
รีบไปก่อนหนึ่งวางช่วงนี้ลมยังไม่มีอยู่ตอนนี้รีบไปนะ
มาพายเรือคายักที่อ่าวท่าเลนนะคะ แต่ว่าให้น้องพายให้ <laughs>
เป็นเมื่อก่อนก็จะมี สุสานชาวเล
สุสานเหรอ
สุสานชาวเลจะมีมีมีหัวกระดูกมีกระดูกคนอยู่เยอะ
อันนี้เป็นน้ำทะเลแล้วนะคะ ไม่ใช่น้ำกร่อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่าโกงกางแป๊บหนึ่งแล้วก็หย่อนออกมา
อยู่ไหนแมงโก อ่าไอ้แมงโกแมงโกที่
ป่าโกงกางตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
เหมือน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 เมื่อวานเพื่อนผมมามาสบายมาก
ต้นโกงกางนะคะเป็นต้นโกงกาง
พอขากลับ
อันนี้น้องไกด์นะคะอยู่ข้างหลัง
โทรหลังยามาลากเรือให้ไม่ไหว
เราจะเข้าไปทางในนู้น แต่ว่าตอนนี้มาตอนบ่ายน้ำมันลด
ตรงนี้น้ำตื้นมากตรงนี้ลงแล้ว
น้ำมันตื้น ก็อาจจะเข้าไปได้ไม่ไกลค่ะ
ประมาณนักครึ่งชั่วโมงหรือว่ายี่สิบนาทีก็
ก็ต้องย้อนออกมา
จะไม่มีน้ำตรงนี้ ร้อยกลับกลับร้อยจะกลับ <laughs> โอเค สามารถไปก่อนได้เลย แต่นิดนึงแต่ว่าขากลับจะตามน้ำกลับ อ๋อ อันนี้ส่วนซ้ายมีจระเข้
เหนื่อยมากค่ะ
คนที่อยู่ชอบอยู่ สุดท้ายอ่ะจะมีจระเข้อยู่เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวมันจะออกมาเดี๋ยว
ต้นโกงกางนะคะต้นสูงมาก นี่เขาบอกว่าประมาณสามสิบปี
โอเคน้ำเค็มแล้วก็ตัวไม่ใหญ่ครับประมาณ
นี่แต่น้ำมันตื้นมากเลยนะ
อ่ามันหมดไปตื้นแล้ว
อันนี้คือป่าโกงกางนะคะ น้ำตื้นนะคะ แล้วก็ ลำธารก็แคบนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีลิงด้วยนะคะ มีลิงแสม แต่ว่าเรายังไม่เห็นนะ
ยังไม่ปลูกพี่น้ำมันลดแล้ว ยิ่งมาเช้ากว่านี้ก็ยิ่งลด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 เรื่อย
สวยมาก
ๆ
สวยมากค่ะ อันนี้เรากลับออกมาทางเดิมนะ สวยมาก
มามานี่สักนิด
นี่มาดู ปลาดาวนะคะ น้ำลดตอนตอนบ่ายๆ
เดี๋ยวมา
ก็เลยจะมีปลาดาวขึ้นตรงนี้ที่เป็นหาดทรายนะ
ทางนี้ก่อน แต่ที่ผมมาเลย
เดี๋ยวเราไปดู
เพราะเดี๋ยวตรงนั้นน้ำสะอาด
ปลาดาวแล้วก็มีปูลมเหรอ
น้ำมันน้อยน้ำไม่มีแล้ว
ดูน้ำตื้นมาก
ดูปูเยอะเลยปูเยอะเลย
น้ำตื้นมาก อันนี้เขาจับ อุ้ยนี่ไงปูมันมีปูมันวิ่งหนีเราไปแล้ว
ปูเล็กๆเลย
นู่น ตัวใหญ่อยู่นะ
สำคัญเลย
นี่ปลาดาว
ตานี่เดี๋ยวตานี่เดี๋ยว น้ำมันน้ำไม่มีแล้ว
นี่ปลาดาวปลาดาว
ตูดได้ครับแต่
นี่เยอะแยะเลย
เข้าว่าถ้าลงโซเชียล
อุ้ย น้ำขุ่น
ใช่
นี่ลมแรงนะคะ มีเพื่อนร่วมทริปนะคะ ตรงชายหาดนิดนึง ปลาดาว ปลาดาวเยอะแยะเลย ตอนเย็นแล้วเราจะไปกินข้าวนะคะ เมื่อกี้ไปว่า เอ้ยไปพายเรือที่อ่าวท่าเลนมานะ เหนื่อยมาก สองชั่วโมง พายแบบเหนื่อยมาก ปวดแขนแล้วเนี่ย ปวดไหล่ ปวดคอ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะ เมื่อกี้มากลับมาชาร์จแบตแป๊บนึงแล้วก็จะไปกินข้าวแล้ว ไปกินอาหารทะเลกัน เล่นยามเย็นนะคะ เกือบจะหกโมงแล้ว พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะ แสงสวยอยู่นะ ในโรงแรมเราเข้ามาจากถนนนิดเดียวนะคะ ข้างหน้าก็มีร้านอาหาร คนเขาเดินไปข้างหนึ่ง น้ำมันลดลงไปเยอะเลยนะคะ เขาเดินกันเข้าไปนู่นนู่นนู่นนี่พระอาทิตย์ นี่เรามากินข้าวที่ร้านนางแอ่น นางแอ่นซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆ ก็ชื่อนางแอ่นกันเนาะ See you soon หรอ Coffee อูอู อูห้า ซีวิว อ่านี่เป็นบรรยากาศในร้าน อูห้าคาเฟ่ แล้วก็นั่งดูวิวนะคะ พระอาทิตย์ตก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวข้างนอก เดี๋ยวรอกาแฟก่อน บรรยากาศในร้านนางแอ่นนะคะ เขาก็มีขายทัวร์มีอะไรด้วยนะ นางแอ่น Travel and Tour เราจะมากินหอยชับตีน นี่มาแล้วข้าว สั่งใบเหลียงผัดไข่มาด้วยนะคะ นี่ น่ากิน เราจะกินละหิว มาแล้วหอยชับตีน น่าจะราคาสองร้อยสามสิบบาท อันนั้นใบเหลียงผัดไข่ เดี๋ยวรอปูม้านึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ไงมันเป็น มันเป็นตีนแบบนี้นี่ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็กิน เงี้ยว ได้เลย มาปูมาครึ่งกิโล ได้สองตัวครึ่งกิโล โลละร้อยเลยไหมเนี่ยมาแล้วบรรยากาศห้องนอนนะคะ สระว่ายน้ำ นี่เราอยู่ชั้นสองนะ สระว่ายน้ำ อาหารเช้านะคะ แล้วก็กาแฟ เรากำลังจะเดินไปชายหาดนะคะ จะไปข้างหน้า กินข้าวเสร็จแล้ว อยากไปว่ายน้ำมองแต่ว่าว่ายไม่เก่งอ่ะ นี่เดินออกมาด้านนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้น ไม่รู้จะได้ยินไหมนะ ไม่ได้ใช้ไมค์ Today outfit นะคะ เอา นี่นะคะข้างหน้า ท้องฟ้าแจ่มใส เราจะข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะ จะไปเดินเล่นทะเลนิดนึง เนี่ยค่ะ เราจะไปร้านนั้นทองหยิบทองหยอด มีอาหารแล้วก็มีขนมแล้วก็มีกาแฟค่ะ เราเปลี่ยนชุดไปแล้วนะคะ เข้าไปข้างในก่อน อันนี้เป็นไก่ย่าง กับตำข้าวโพดนะคะ ไก่ย่างกับตำข้าวโพด อันนี้เป็นพวก fusion fusion water เมื่อวานเรามาตรงนี้นะ อูห้าเนี่ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ คาเฟ่ มีที่นั่งชมวิว ก็คนเยอะนะคะนี่ก็นั่งแอ่นเมื่อวานนะคะ นั่งนั่งแอ่น คนเยอะนะตอนกลางวันเดี๋ยวกินข้าวก็เยอะ มีร้านนวดนะคะ ก็มีโรงแรมเรียงรายตามถนนนะคะ แล้วก็อันนี้ร้านอาหารวังทรายซีฟู้ดนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านดัง มีร้านกาแฟอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปข้ามสะพานกัน นี่นะคะ มีรถรับจ้างรถแดงรถรับส่งนะคะ เราก็ไปสามารถไปถามราคาเขาได้นะคะ ก็จะเดินทางใกล้ๆนะ มีรถสีขาวๆด้วย ไปสู่สารหอยหาดนพรัตน์ธารา อะไรอย่างนี้ มีสีขาวด้วยนะ ไม่ใช่มีแต่สีแดง น่าจะคนละบริษัทนะคะ ตรงข้ามนี่คือมีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ มีร้านของกิน นู่นมีร้านขายของเยอะเลย ของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เรามาอยู่ที่ร้านรีฟนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านรีฟ รีฟคาเฟ่นะคะ กำลังสั่ง กาแฟ ว่ามัน กาแฟ มาละโคโคนัทกาโน่ ร้อยสี่สิบบาท เรามองไม่เห็นเพราะว่าเราใส่แว่นหรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวไปกลับไปโรงแรม ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมแล้วก็ไปรอรถแท็กซี่มารับนะคะ ที่โรงแรม ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท นี่กำลังจะกลับแล้วนะคะ เข้าทางไหน กลับแล้วนะคะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้แหละ นี่นะคะไป ผู้ตรวจขาออกภายใน เอ้ย ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ โดเมสติก ศูนย์อาหารนะคะ มีร้านอาหาร ตอนนี้จะไปเช็ค นี่ผ่าน security มาแล้วนะคะ เนี่ยเดินทางกลับแล้ว